ระบบการคัดคนของพรรคประชาชนนี่มันสอบตกมากเลยฮะคือคัดไอ้ป่องไอ้เป๋อผีบ้าผีบอมาเนี่ยฮะเสร็จแล้วก็มาสร้างปัญหาหรือหนักกว่านั้นคัดมานะเป็นสสพอได้เป็นสสนกแลเนี่ยได้เข้ามาปุ๊บกลายเป็นไปขายตัวเป็นงูเห่าอีกนี่ระบบมันพังจากการที่นะการคัดคนมาเป็นนักการเมืองเนี่ยมันไม่มีคุณภาพอะ
อา ค่ะ อา ไหนบอกว่าเป็นพรรคการเมืองคนรุ่นใหม่อุดมการณ์ใหม่มาตรฐานใหม่อะ
มันก็ต้องสร้างมาตรฐานใหม่จากกรณีนี้นะขอโทษอย่างเดียวไม่พอนะครับออกมาขอโทษเนี่ยขอโทษก็คือขอโทษเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วแต่มันไม่พอฮะ ประเด็นก็คือว่าใครเป็นคนคัดไอ้คนนี้มาสมัครนะต้องลงโทษนะถ้านายกคัดมานายกต้องแสดงสปิริตลาออกไม่สมัครต่อ
อืม อืม
นะถ้าหัวหน้าระดับภาคหรือระดับจังหวัดของสมุทรปราการของพรรคประชาชนเป็นคนคัดมาก็ต้องแสดงสปิริตลาออกฮะนี่คือการสร้างมาตรฐานใหม่ใหม่กว่าพรรคการเมืองที่คุณข่มเขาว่าคุณเหนือกว่าเขา
อืม อืม
ว่าพรรคคุณไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียงแต่ปรากฏว่าไอ้ยิบหายไปเอาคนขายยามา <laughs> เป็นผู้สมัครอย่างเงี้ยมันก็เสียหน้ามันก็เสียเหลี่ยมและมันก็เสียชื่อพรรค
อา ค่ะ